อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to ตั้งค่าการ Print ตารางบน Excel หลายคนคงเคย Print ตารางใน Excel แล้วคอลัมน์ขาดแยกหน้า หัวตารางไม่ขึ้นทุกหน้า คลิปนี้ช่วยได้ครับ ขั้นแรก เปิดไฟล์ที่ต้องการจะ Print ขึ้นมา คลิกที่ Page Layout จากนั้นเลือก Print Title คลิกที่ช่อง Rows to Repeat at Top และเลือกหัวตารางที่เราต้องการให้แสดงซ้ำในทุกหน้า จากนั้นกดโอเค ต่อมาให้ไปที่ไฟล์ เลือก Print ตรง Setting ในช่องสุดท้าย เลือก Fit All Columns on One Page เท่านี้ก็กด Print ได้เลยครับ ไฟล์ที่ได้ก็จะมีคอลัมน์ครบ พร้อมหัวตาราง พร้อมใช้งานแล้วครับ